ความดับของอายตนะคือความดับของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความดับ ความเข้าไปสงบรำงับ และความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งตา แห่งหู แห่งจมูก แห่งลิ้น แห่งกาย แห่งใจใดๆ อันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกข์ อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบรำงับ แห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะแล ภิกขุทั้งหลาย ความดับ ความเข้าไปสงบรำงับ และความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งรูป แห่งเสียง แห่งกลิ่น แห่งรส แห่งโผฏฐัพพะ แห่งธรรมารมณ์ใดๆ อันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกข์ อันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบรำงับ แห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะแล